คุณผู้ชมคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านเขาหินกลิ้ง จังหวัดนครสวรรค์ มีจุดแข็งคือเป็นข้าวระดับปลอดภัยที่ดีต่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ได้รับรางวัลโอท็อปรวมถึงเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพด้วยค่ะ โดยปตท.และชุมชนได้ร่วมมือกันพัฒนาสูตรข้าวพองไรซ์เบอร์รี่ ผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมของชุมชนให้เป็น Healthy Bar โดยอาศัยวัตถุดิบหลักสำคัญอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ มาผสมกับธัญพืชต่างๆ หวานน้อยแคลอรี่ต่ำและไม่มีคอเลสเตอรอล รับประทานง่าย มีขนาดพกพาติดตัวไปได้สะดวก ทำให้สามารถขยายฐานกลุ่มเป้าหมายได้เพิ่มมากขึ้น เช่น ตลาดสุขภาพ ฟิตเนส Modern Trade หรือร้านค้าปลีกสมัยใหม่ ในราคาที่เข้าถึงได้ ชุมชนวังน้ำลัดถือเป็นต้นแบบวิสาหกิจชุมชนที่ไม่หยุดพัฒนาตนเอง เรียนรู้เทรนด์ตลาดใหม่ๆ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตลาดได้เป็นอย่างดีค่ะ